สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ของ COVID-19 นะครับในเรื่องของเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับเราถึงต้องส่งลูกไปเรียน Top School ที่อังกฤษนะครับผมว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆบ้านเนี่ยอาจจะมีความกังวลใจเสียด้วยซ้ำว่าในช่วง COVID-19 แบบเนี้ยเราเห็นอะไรบางอย่างในประเทศอังกฤษแล้วเราไม่ค่อยสบายใจเลย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายบางอย่างในช่วงแรกของเขานะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อยอดผู้เสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าจากสถานการณ์เนี้ยครับถ้าเรามองลงไปดีๆลึกๆเนี่ยเราจะยังเห็นเหตุผลบางอย่างอยู่ครับว่าทำไมอังกฤษเนี่ยยังเป็นที่ที่น่าไปเรียนมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วง top ในในการไปเรียน Top School ตั้งแต่ช่วง Year เก้าเลย หรือจะหมายถึงการไปเรียนตอน Year สิบสอง ก็ได้ทั้ง Year เก้าและ Year สิบสองเนี่ยคือน่าสนใจมากๆนะครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมดครับเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมผมถึงพูดว่าในสถานการณ์ COVID-19 แบบเนี้ยเราถึงเห็นภาพชัดขึ้นว่ามันทำไมมันถึงเป็นที่ที่น่าไปเรียนนะครับคราวนี้เรามาดูตรงนี้กันนะครับ โอเคนะครับจากแผนภาพนี้นะครับเป็นแผนภาพที่แสดงให้เห็นถึงเรื่องของ Year เก้า Year สิบ แล้วก็ Year สิบเอ็ด นะครับคือทุกๆ Year เนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็นการเรียนเป็นสามเทอมอยู่ละคราวนี้เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูครับว่าโดยปกตินะในสถานการณ์ที่ยังไม่ใช่ COVID-19 เนี่ย Top School ที่อังกฤษกับ International School เนี่ยเหมือนกันหรือต่างกันยังไงนะครับ Top School ในประเทศอังกฤษคือโรงเรียนระดับท็อปในประเทศอังกฤษนะครับส่วน International School เนี่ยไม่ได้หมายถึงเฉพาะโรงเรียนอินเตอร์ในเมืองไทยนะครับหมายถึงทั่วโลกเลยที่ไม่ใช่โรงเรียนระดับท็อปในประเทศอังกฤษนะครับคราวนี้วิธีการของโรงเรียน Top School ในประเทศอังกฤษเนี่ยคือตั้งแต่ก่อนขึ้น Year เก้าครับ เขาจับเด็กทำ career test ก่อน เพื่อหาให้เจอว่าเด็กเนี่ย interest คืออะไร personality คืออะไร aptitude เป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะได้ list ของ career ที่เหมาะสมออกมา จากนั้นเนี่ยมันก็จะได้เป็นคอร์สว่า university ต่างๆเนี่ยในคอร์สคอร์สเนี่ยนะครับเป็นคอร์สไหนบ้างที่เหมาะกับเด็กคนนี้ คราวนี้สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ พอเรารู้แล้วว่าคอร์สไหนที่เหมาะกับเด็กบ้างเนี่ย career field ไหนที่เหมาะกับเด็กบ้างเนี่ย เราจะรู้สิ่งที่เรียกว่า key subject key subject คืออะไร key subject คือวิชาหลักที่เด็กจะต้องเลือกเรียน เพราะฉะนั้นเราจะสามารถ crack ออกมาได้ตั้งแต่ก่อนขึ้น Year เก้าเลยครับว่าเด็กควรจะเรียน A-level อะไร เรียน IGCSE อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนระดับท็อปในประเทศอังกฤษเนี่ยจึงเริ่มสอน IGCSE ตั้งแต่ Year เก้า ครับ แล้วเขาจะพยายามสอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกของ IGCSE เนี่ยให้จบที่ Year เก้า นี่แหละ จากนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ยสอนให้จบใน Year สิบ นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ โรงเรียน International School ทั่วๆไปเนี่ย อันนี้เราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันดูเหมือนจะเร็วขึ้น หนึ่ง ปี ใช่ครับ มันเร็วขึ้นกว่า หนึ่ง ปี แต่จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้คือมาตรฐานปกติ ปกติเนี่ยระบบอังกฤษเนี่ย IGCSE start year เก้า จริงๆ คราวนี้ไม่ใช่แค่นั้นครับ โรงเรียนระดับท็อปในอังกฤษเนี่ยเขามีการสอบเด็กทุกๆ สัปดาห์ คือทุกสัปดาห์ต้องมีการสอบครับ สอบเพื่ออะไร สอบที่จะวัดว่าสัปดาห์ที่แล้วเนื้อหาเรียนมาเป็นยังไงบ้าง ทีนี้ทำแบบนี้แล้วได้อะไร สิ่งที่ได้คือแบบนี้ครับ ในบางโรงเรียนเนี่ย สมมุติเด็กสอบทุกๆ week ทุกๆ week เนี่ย week ไหนเนี่ยได้คะแนนต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาจะเรียกให้ไปเรียนใหม่ เรียนใหม่ติวเพิ่มใหม่แล้วสอบใหม่เอาจนกว่าจะผ่าน และเขาคาดหวังว่าเด็กจะต้องได้คะแนน เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป นี่คือสิ่งที่ Top School มาก ๆ เขาทำกัน เพื่อให้แน่ใจว่าตลอดเวลา along the way ใน สอง ปี year เก้า year สิบ เนี่ย เด็กเนี่ยเข้าใจเนื้อหาจริง ๆ เพื่อที่จะพร้อมสำหรับการสอบในปีถัดไปนั้นพวกโรงเรียน Top School เวลาเราไปดูพวก สถิติ ranking อะครับ ranking เวลาจัดเขาจะจัดจำจำนวนเกรดที่เด็กได้ A star ถึง A เนี่ย มันไม่น่าแปลกใจหรอกครับว่าทำไมเด็กเขาเกรดดี เพราะว่าเขาทบทวนตลอดเวลา เขามีการทำข้อสอบเพื่อ test ตลอดเวลาอันโรงเรียนจะมีการเก็บหลักฐานไว้เป็นอย่างดีตลอดเวลาเลยว่าเด็กมี progress มีผลงานในการเรียนเป็นยังไงบ้าง คราวนี้ <coughs> พอ year สิบเนี่ยเรียน IGCSE กันจบแล้วเนี่ย year สิบเอ็ด เทอมหนึ่งครับ ก็จะเป็นการทบทวน revision ล้วนๆ ทบทวนล้วนๆ เลยในเนื้อหา สอง ปีที่เรียนมานะครับ ในการทบทวนตรงนี้เนี่ยมันจะบวกเข้าไปกับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ จะเริ่มมีการเตรียมตัวเด็กนะครับในการเพื่อที่จะไปสอบนะครับชิงทุนนะครับและหลาย ๆ โรงเรียนเนี่ยพอจบ year สิบเอ็ด ปุ๊บเนี่ยเด็กจำนวนหนึ่งเนี่ยจะลาออกจากโรงเรียน แล้วไปต่อ year สิบสอง นะครับในโรงเรียนที่ดีขึ้น top ขึ้น ซึ่งอันนี้เขาโอเคนะครับคือเขาโอเคคือหมายถึงว่าโรงเรียนยินดีมาก ๆ ถ้านักเรียนจะไปโรงเรียนที่สูงขึ้นได้ เพราะก็ถือว่าเด็กก็ประสบความสำเร็จขึ้น แล้วก็เป็นผลงานโรงเรียนด้วย เพราะฉะนั้นในช่วง year สิบเอ็ด เทอมหนึ่งเนี่ยเด็กก็จะสอบชิงทุนในการย้ายโรงเรียนกันละ โดยที่โรงเรียนก็จะช่วย support อย่างเต็มที่เพื่อให้เด็กพร้อมจริงๆนะครับ คราวนี้ year สิบเอ็ด เทอมสองเนี่ยจะเป็นการทำข้อสอบเก่าย้อนหลังหรือเรียกว่า past paper นะครับ ปกติ past paper เขาทำกันย้อนหลังเนี่ยอย่างน้อยคือ สิบ ปี เพื่อให้แน่ใจว่าเด็กมีความคุ้นเคยเข้าใจในการทำข้อสอบจริงๆ รู้ technical term ทั้งหมดจริงๆ มี knowledge มี skill ที่เพียงพอในการสอบจริง เพราะว่า year สิบเอ็ด เทอมสามเนี่ยครับมันเป็นเทอมที่ไปสอบอย่างเดียว ไปสอบ IGCSE จริง ๆ อย่างเดียว คราวนี้เราดูภาพนะครับ เด็กเริ่มเรียน IGCSE ตั้งแต่ year เก้า แล้วก็จบตอน year สิบ แล้วมีการสอบทุก week ทบทวนอยู่ตลอด อ่านหนังสืออยู่ตลอด ทำข้อสอบ test ตัวเองอยู่ตลอด ขึ้นเทอมหนึ่งทบทวนใหม่ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง แถมยังมีการช่วยแนะนำในการสมัคร scholarship โรงเรียนดีๆ เนี่ย เด็กจะยิ่งต้อง revise หนักขึ้น ทำทุกอย่างหนักขึ้น แล้วพอเทอมสองก็ทำ past paper ย้ำเข้าไปอีกแบบย้อนหลังอย่างน้อย สิบ ปีเนี่ย เด็กพร้อมมากๆครับในการสอบตอนเทอมสามแล้วจะได้คะแนนดีๆ ได้ A star เยอะๆ ได้ แปด ได้ เก้า เยอะๆ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ Top School ที่ ยู เค คราวนี้ International School เนี่ยเป็นแบบนี้ <coughs> International School เนี่ย Year เก้าเนี่ยยังไม่สอน IGCSE แต่สอนเป็น General Knowledge หรือเป็นความรู้ทั่วๆไปก่อนนะครับตาม Key Stage สาม ที่เขาระบุนะครับ ทีนี้เริ่มสอน IGCSE จริงๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกเนี่ยพยายามจะสอนตอน Year สิบ นะครับ แล้วพยายามจะไปสอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือตอน Year สิบเอ็ด แต่ผมถามแบบนี้ครับ Year สิบ เนี่ยมี สาม เทอมใช่ไหมครับ คิดดีๆ คิดตามนะครับ สาม เทอมเนี่ยสอนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Year สิบเอ็ดเนี่ยมี สาม เทอมก็จริง แต่เทอม สาม คุณต้องไปสอบ เพราะฉะนั้นมีเวลาแค่ สอง เทอม <coughs> สอง เทอมเนี่ยสอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จบไหม จบไหมครับ Year สิบ สาม เทอมสอนได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Year สิบเอ็ด มีเวลาแค่ สอง เทอมจะสอนให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมเนื้อหาครึ่งหลังเผลอๆจะยากขึ้นด้วย คำถามคือทันไหม เราเจอครับว่าบางโรงเรียน จริงๆไม่ใช่บางโรงเรียนอะหลายๆโรงเรียนอะสอนบางวิชาไม่จบ พอไม่จบปุ๊บเด็กก็ไปสอบ คำถามคือพอไปสอบแล้วคะแนนที่ได้จะดีไหม อันนี้คือภาพปกติที่เรามักจะเกิดขึ้น นั้นปกติเวลาเด็กอยู่ International School ครับ เราจะบอกเด็กเสมอว่าโรงเรียนสอน IGCSE เราตอนไหนสอนด้วยความเร็วเท่าไหร่ สอนจบหรือไม่นั่นไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราคือเราต้องเตรียมตัวล่วงหน้า ขึ้น Year เก้าปุ๊บเราต้องเริ่มเรียนเริ่มติว IGCSE เลยนะครับ คราวนี้ทั้งหมดที่พูดเนี่ย อันนี้คือสถานการณ์โดยปกติ แต่คราวนี้ผมบอกครับ อย่างอย่างที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่า พอมันมี COVID-19 เกิดขึ้นเนี่ย ไอ้ภาพตรงนี้เรายิ่งเห็นชัดขึ้นไปอีก ว่าทำไมเราถึงมีเหตุผลที่คนจะส่งลูกไปเรียนที่อังกฤษนะครับ พอ COVID-19 เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ครับ การสอบ IGCSE ปีนี้ยกเลิก อย่างที่เราน่าจะทราบข่าวกันแล้วครับ เดือนเมษายนที่จะถึงนี้ไม่มีการสอบ IGCSE ไม่มีการสอบ A-level ไม่มีการสอบ ไอ บี แล้ว แต่ไม่มีการสอบแล้วเนี่ย แต่เกรดอะครับยังต้องออกอยู่ ทาง Exam Board ยังต้องออกเกรดให้เด็กอยู่ แต่การออกเกรดเนี่ยจะไม่ได้มาจากการนั่งสอบ แต่จะมาจากสิ่งที่เรียกว่า evidence evidence คือโรงเรียนต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มีที่ที่จะโชว์ว่าเด็กมี performance ในการเรียนยังไง แล้วเอาทั้งหมดตรงนี้เสนอออกมาเป็นเกรด แล้วให้ exam board พิจารณา exam board จะพิจารณาแล้วก็ไปประเมินอีกทีว่าสุดท้ายแล้วเด็กควรจะได้เกรดเท่าไหร่กันแน่นะครับ นั่นหมายความว่าใครมี evidence เยอะ และมี evidence ที่มีคุณภาพ ก็คือทั้ง quantity และ quality เนี่ย เกรดก็จะออกมาตามเนื้อผ้าแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็เกรดก็อาจจะออกมาดีได้ด้วย คราวนี้เรามาเปรียบเทียบครับ พอนโยบายอังกฤษออกมาแบบนี้เนี่ย การยกเลิกสอบมันไม่ใช่เฉพาะในอังกฤษนะครับ international ทั่วโลกก็ต้องยกเลิกเหมือนกัน เรามาดูโรงเรียนในอังกฤษก่อน <coughs> เวลาเราพูดถึง evidence ที่จะใช้ในการทำเกรดเนี่ย ถามว่าโรงเรียน Top School ที่อังกฤษมีไหม มีแน่ๆครับ อย่าลืมครับอย่างแรก ตลอด Year เก้า Year สิบ เนี่ย exam every week พอสอบ exam every week นั่นหมายความว่ามีหลักฐานเก็บอยู่ตลอดตั้งแต่ Year เก้า เลย ว่าเด็กคนนี้จะมี performance ในการเรียนเป็นยังไงบ้าง แล้วเมื่อกี้ตอนต้นที่ผมพูดจำได้ไหมครับ ผมบอกว่าในบางโรงเรียนเนี่ยเด็กสอบได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ไปเรียนใหม่ revise ใหม่แล้วมาสอบใหม่จนกว่าจะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือคะแนนที่สูงกว่านั้น ถ้าเอาร้อยเต็มร้อยได้เขาจะบีบให้เด็กเอาร้อยเต็มร้อยไปเลย นั่นหมายความว่าหลักฐานทุกชิ้นของเด็กเนี่ยเป็นหลักฐานที่คะแนนดีมากๆ high score มากๆ เก้าสิบ up เก้าสิบห้า up หรือร้อยเต็มเป็นส่วนมากด้วยซ้ำนั่นหมายความว่า evidence ของเขาเนี่ยมันสามารถสร้างเกรดดีๆให้เขาได้เลย เพราะว่าเขามีมาสะสมมาเยอะจริงๆ ตั้งแต่ year เก้าถึง year สิบ นี่คือสะสมมาเยอะมากๆนะครับ quantity ได้แน่ๆ ส่วน quality ก็ได้เช่นกัน เพราะเป็นการสอบจริง โรงเรียนพวกนี้จะขึ้นจะขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็มีเครดิตอยู่แล้วว่าคุณสอบทุกเสาร์อ่ะคุณสอบทุกทุกอาทิตย์จริงๆ ส่วนใหญ่เขาจะสอบวันเสาร์กันนะครับ คุณสอบทุกอาทิตย์จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลักฐานที่มากพอแล้วก็ดีพอที่ใช้ในการยืนยันว่าเกรดควรจะได้เท่าไหร่ คราวนี้ครับอีกอันนึงที่เป็นหลักฐานที่ดีมากๆเนี่ย คือการคือ Year สิบเอ็ด เทอมสอง เด็กทำ past paper ย้อนหลัง สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เด็กจะต้องทำโจทย์ทำ paper ทำอะไรไปเยอะแค่ไหนครับ ลองคิดภาพ สอง ส่วนนี้รวมกันน่ะ evidence หนักแน่นพอแน่ ๆ ที่เมื่อเคลมเกรดไปปุ๊บ exam board เชื่อตามนั้น แล้วสมมติเราบอกว่าโอ้โหเราเคลม A star เคลมเก้าเคลมแปดไปทั้งโรงเรียนเนี่ย หรือเกือบทั้งโรงเรียนเนี่ย ถามว่าเขาจะเชื่อไหม เขาเชื่อแน่ ๆ ครับ เพราะว่ามันมีหลักฐานเยอะแยะขนาดนี้ และมีคุณภาพขนาดนี้ นั้นผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งที่เราเห็นเลยคือ พอสมมุติการสอบยกเลิกเพราะ COVID-19 เนี่ย โรงเรียน Top School ที่อังกฤษเนี่ยพร้อมมาก ๆ ในการเตรียมเกรดหรืออะไรต่าง ๆ ให้กับเด็ก แต่คราวนี้เรากลับมาดู International School ครับ Year เก้าสอน General Knowledge Year สิบ สอน IGCSE ครึ่งแรก Year สิบเอ็ด สอนครึ่งหลังและอาจจะสอนไม่จบ อาจจะมี mock exam แค่ครั้งเดียวตอน Year สิบเอ็ด เทอมสอง แต่ก่อนหน้านั้นทั้งหมดเนี่ย end of topic หรือ weekly test อะไรเงี้ย เท่าที่ผมทราบเนี่ย มีน้อยและไม่สม่ำเสมอ คือไม่ consistency คำถามคือ evidence จะเพียงพอไหมที่จะสร้างเกรดให้กับเด็ก เกรดที่เด็กจะได้จะดีพอไหม จะน่าเชื่อถือไหม เขาจะเชื่อตามที่เราเคลมไปไหม นี่คือสิ่งที่ผมสงสัยมากๆ ก็ในเมื่อมันไม่มี evidence แล้วมันจะเป็นยังไง คราวนี้ครับจริงๆเนี่ย เหตุการณ์ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย คือการที่โรงเรียนไม่ค่อยมี evidence เท่าไหร่เนี่ย แล้วยังมีบางโรงเรียนออกมาประกาศว่า เราก็จะไม่เก็บ evidence เพิ่มนะ เทอมสามนี่คือสบายๆ ชิลๆไปเลย ไม่ต้องสอบอะไรเพิ่มแล้ว ไม่ต้องทำหลักฐานเพิ่มแล้ว ไม่ต้องส่งงานเพิ่มแล้วเนี่ย อันนี้คือเทเด็ก คือทิ้งเด็กแบบสมบูรณ์แบบเลย เขาไม่ได้สนใจเลยว่าสุดท้ายเด็กจะได้เกรดที่ดีหรือไม่ดียังไงนะครับ evidence ก็ไม่มี evidence เก็บเพิ่มก็ไม่เก็บ นี่คือภาพที่เกิดขึ้น ในวิกฤต COVID-19 ที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับ เราเห็นภาพชัดเลยว่าที่ไหนดูแลเราได้ดีกว่า ที่ไหนเก็บหลักฐานทำทุกอย่างกับเราไว้มากกว่า แล้วเชื่อไหมครับว่าตอนนี้ Year สิบเอ็ด หลาย ๆ โรงเรียนที่เป็น Top School ที่อังกฤษเนี่ย แม้ตอนนี้เด็กจะไม่มีภาระต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว เพราะว่าหลักฐานทั้งหมดเพียงพอแล้วเนี่ย บางโรงเรียนก็ยังบอกว่าเราจะเก็บหลักฐานเพิ่มอีก จะมีการสอบออนไลน์บางอย่างเพื่อให้เราได้หลักฐานเพิ่ม หรือในบางโรงเรียนที่ไม่เก็บหลักฐานเพิ่มแล้ว เพราะว่ามันมีมาเพียงพอแล้วจริง ๆ เนี่ย เขาเริ่มให้เด็กเรียน A-level ล่วงหน้า เขาเริ่มมีคอนเทนต์ให้เด็ก self study เขาเริ่มบอกเด็กว่าคุณจะพัฒนาตัวเองต่อไปยังไงได้อีกบ้าง ในขณะที่ International School บอกว่าพอละ เทอมนี้พักผ่อนได้ละ เทอมหน้าค่อยว่ากันใหม่ เห็นความแตกต่างไหมครับ คราวนี้ผมจะให้ดูเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ในกรณีของ Year สิบสอง สิบสาม เนี่ยจริงๆก็ไม่ต่างกันครับ Top School ที่อังกฤษเนี่ย เริ่มต้น Year สิบสอง เนี่ย start A-level เนี่ย start ที่เทอมหนึ่ง แต่เขาไม่ได้เริ่มทำแค่ A-level อันนี้เราพูดถึงสถานการณ์ปกติก่อนนะครับ ยังไม่ใช่ COVID-19 นะครับ เขาเริ่มทำ A-level ตอนเทอม Year สิบสอง เทอมหนึ่ง แต่ไม่ใช่เริ่มแค่ A-level ครับ เขาเริ่มให้เด็กทำ UCAS ด้วย เริ่มเขียน personal statement เริ่มดูเรื่อง reference เริ่มซ้อม admission test เริ่มฝึกทักษะในการ interview เพราะว่า Year สิบสาม เทอมหนึ่งเนี่ย เด็กต้อง submit UCAS นั่นหมายความว่า Year สิบสาม เทอมหนึ่งเนี่ย เด็กทุกคนเนี่ยแทบจะสมัคร Oxford Cambridge ได้เลย เพราะว่าคุณมี UCAS profile ที่ดีมากๆนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป เด็กก็ไปสอบ A-level ตอน Year สิบสาม เทอมสาม แล้วเด็กก็สอบได้คะแนนดีๆครับ ที่ผมกล้าพูดว่าเด็กสอบได้คะแนนดีๆเนี่ยเพราะว่าเขามี exam every week เหมือนกัน การสอบทุกอาทิตย์เพื่อเก็บคะแนนเพื่อวัดผลและเพื่อกระตุ้นเด็กให้ revise อยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้มีแค่ year เก้า สิบ สิบเอ็ด ครับ ใน Top School เนี่ย year สิบสอง สิบสาม เนี่ยมีเยอะมาก มีกันเกือบทุกโรงเรียนเลยนะครับ อย่างบางโรงเรียนก็เหมือนเดิมครับ อย่างที่พูดเมื่อกี้ ได้ เจ็ดสิบ ได้ แปดสิบ ไม่พอใจ ต้องมานั่งคุยกัน คุณไม่ได้ข้อไหน เพราะอะไรยังไง คุณต้อง revise อะไรเพิ่ม แล้วไปสั่งให้มาทำใหม่จนกว่าจะได้คะแนนที่ต้องการ เก้าสิบ เก้าสิบห้า หรือ ร้อย เต็ม เพราะฉะนั้นเด็กใน Top School ที่อังกฤษจะมีความพร้อมอยู่เสมอ พอมีความพร้อมอยู่เสมอปุ๊บ ผลสอบมันก็เลยออกมาดี สามารถ secure offer ได้ แล้วก็ได้ offer ที่ดีตั้งแต่ต้นด้วย เพราะว่า start ทำ UCAS แบบเนิ่นๆ early นะครับ ในขณะที่ International School เป็นแบบนี้ครับ Year สิบสอง เทอมหนึ่งเริ่มเรียน A-level แต่กว่าจะเริ่มทำ UCAS คือเทอมสาม หรือบางทีไม่เริ่มด้วยซ้ำไปเริ่มเอา summer หรือบางที Year สิบสาม เทอมหนึ่งจะ submit UCAS อยู่รอมร่อแล้ว ค่อยไปเริ่มคุยกับเด็กว่าจะเขียน personal statement ยังไง จะทำ reference ยังไง จะซ้อม admission test ยังไง จะทำ interview ยังไง บางที่ไม่พูดเรื่อง admission test กับ interview ด้วยซ้ำ เพราะไม่มีบุคลากรที่สามารถทำได้ สุดท้ายเด็กก็ไปสอบ สอบได้ไหม ไม่รู้ครับ เพราะว่าไม่ได้มีการทำ exam every week เหมือน Top School ที่ ยู เค UCAS จะได้ offer ดีๆไหม ไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าการทำ UCAS ช้าเกินไป นี่สถานการณ์ปกตินะครับ พอเกิด COVID-19 exam ยกเลิกเกิดอะไรขึ้น เหมือนเดิมครับ โรงเรียน Top School ที่นู่น exam every week เพราะฉะนั้นหลักฐานเพียงพอที่จะได้เกรดที่ดีและน่าเชื่อถือที่สุด International School หลักฐานไม่ไม่มี หลักฐานไม่เพียงพอ แล้วบางโรงเรียนก็บอกแล้วว่าไม่ทำเกรดเพิ่มให้กับเด็กด้วย ไม่ทำหลักฐานเพิ่มให้กับเด็กด้วยนะครับ ทั้งหมดที่พูดตรงนี้ครับ อย่างที่ผมบอกตอนแรก ตอนนี้สถานการณ์ COVID-19 เนี่ย จากเมื่อเดือนที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ย เรารู้สึกได้ว่าที่อังกฤษเนี่ยมันน่ากลัว เรารู้สึกได้ว่าที่อังกฤษเนี่ยมันน่ากลัว คือเรามองว่าที่อังกฤษเนี่ยเหมือนนโยบายหรืออะไรต่างๆเขาเนี่ยไม่ได้ปกป้องผู้คนหรืออะไรต่างๆเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าปีหนึ่งนับจากเนี้ย ถ้าจากที่เขาพูดกันมันเป็นจริงนะครับ วัคซีนมา ยารักษาโรคมา สถานการณ์ดีขึ้น COVID-19 กลายเป็นโรคระบาดทั่วไป เหมือนไข้หวัดใหญ่ การรักษาง่ายขึ้น การเข้าถึงง่ายขึ้น ทุกอย่างง่ายขึ้น สถานการณ์มันจะค่อยๆดีขึ้นครับ แต่เราพูดถึงคุณภาพการศึกษาเมื่อกี้เราจะเห็นเลยว่าเมื่อเกิดวิกฤตขึ้นเนี่ย ใครดูแลได้ดีกว่า Top School ที่ ยู เค เตรียมหลักฐานทั้งหมดไว้ จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้รู้หรอกว่าวันหนึ่งเขาจะได้ใช้หลักฐานอะไรแบบนี้ แต่การทำทั้งหมดตรงนี้ไว้เนี่ยหนึ่งคือเขาต้องการกระตุ้นเด็กตัวเองให้เด็กมีความพร้อมอยู่เสมอ เขาต้องการให้เด็ก revise ทบทวนหนึ่งเขาต้องการให้เด็กเนี่ย achieve ในเป้าหมายให้สำเร็จ อย่างเด็ก year สิบเอ็ด เทอมหนึ่งเนี่ยเขาต้องการผลักให้ไปสมัคร Top School ที่เหนือขึ้นไปอีกเพื่อเอา scholarship เข้า year สิบสอง เขา sincere ขนาดนั้นเขาอยากเห็นเด็กได้ดีขนาดนั้นเขาจึงเตรียมทุกอย่างไว้ให้นะครับ แล้วพอเกิดวิกฤตที่ต้องเอา evidence ขึ้นมาเขาก็มีทุกอย่างพร้อมในมือ นะครับ ในขณะที่ International School เนี่ยจุดอ่อนของเขาคือเขาทำงานช้าไป เขาไม่ได้มีการเตรียมตัว เขาไม่ได้มีความพร้อม คราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดเนี่ยครับ ผมไม่ได้อยากจะให้เอาตรงนี้เนี่ย มันเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้ จริงๆเราทำได้ สมมุติถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ้าน้องคนไหนเนี่ยอยู่ เยีย ห้า นะครับ เยีย หก เยีย เจ็ด เนี่ย ผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆโรงเรียนเนี่ยเรายังสมัครเพื่อไปเข้า เยีย เก้า ทัน เรายังสมัครเพื่อไปเข้า เยีย เก้า ทันนะครับ ไม่ใช่เพื่อไปกันยานี้นะครับ เพื่อไปกันยาหน้ายังทัน เด็ก เยีย แปด ที่อยากไปจริงๆเนี่ยมันอาจจะช้าไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเรามีเวลาเตรียมตัวด้วยกันเราเข้ามาคุยกันได้ เด็กคนไหนอยู่ เยีย สิบ นะครับ หรือแม้กระทั่ง เยีย สิบเอ็ด จริงๆรวมถึง เยีย เก้า ด้วย แต่คิดว่า เยีย สิบสอง อยากจะย้ายไป Top School ที่อังกฤษและอยากชิง Scholarship เนี่ย ตอนนี้ยังตัดสินใจทัน ยังพอทำอะไรได้ เอาเป็นว่าไม่ว่าตอนนี้เราจะอยู่เยียไหนก็ตามเนี่ย ถ้าเราฟังเรื่องราวในวันนี้เรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะไปในที่ที่ดูแลเราได้ดีขึ้นนะครับ และสถานการณ์ COVID-19 ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ดีขึ้นในเร็ววันนี้แบบฉับพลันหรอก แต่ว่ามันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เราน่าจะพร้อมไปรับสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นที่ Top School ที่ประเทศอังกฤษเนี่ย เราเข้ามาคุยกันได้นะครับ ทุกอย่างมันยังสามารถทำได้ มันยังมีแผนการที่ทำได้ อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกเนี่ย บางคนบอกว่าไปอังกฤษมันน่าจะแพงใช่ไหม คือตอนนี้หลายๆโรงเรียนเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อปีทั้งหมดอยู่ที่ประมาณล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดแล้วแต่ที่นะครับ แต่ล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดเนี่ย ครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งอ่ะคือค่าเรียน ไอ้ที่เหลือคือค่าที่พัก เพราะที่พักที่นั่นมันแพง นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วต่อปีเนี่ยค่าครูบางที่ค่าเรียน tuition fee บางที่อ่ะคือประมาณ หกแสน เจ็ดแสน ไม่เกิน แปดแสนเอง แต่ international school อื่นๆนะครับ อย่างบ้านเราอะพูดกันอย่างนี้ก็ได้ อย่างบ้านเราค่าเทอมล้านหนึ่งหรือเกือบล้านเนี่ยเป็นค่าติวหมดเลย เห็นภาพไหมครับ เราจ่ายค่าเทอมที่ถูกกว่าที่นู่น เราเสียภาพรวมใหญ่กว่าเพราะมันมีค่าที่พักเลย แต่ว่าไอ้ค่าเทอมถูกกว่าที่นู่นเนี่ย แต่เราได้งาน support ที่มีคุณภาพอย่างที่เล่าไปแล้ว มี evidence ทุกอย่าง มีการสอบ มีการกระตุ้น ทำทุกอย่างจนเด็กถึงเป้าหมายได้ แต่ที่เนี่ย tuition fee อ่ะแพงกว่าเกือบสองเท่า แต่ evidence ต่างๆ หรือต่างๆ เนี่ยไม่ได้เตรียมไว้ขนาดนั้น ไม่ได้ดูแล้วจะสร้างความพร้อมให้เด็กของเราได้ขนาดนั้น ผมมองว่ามันเป็น good investment นะครับ ถ้าเกิดเรามองว่าเราจะเอาลูกเราไป top school ที่ ยู เค เพื่อไปเอาไปเอา quality ของการเรียนการสอนที่ดีขึ้นนะครับ เพื่อไปเอาการเตรียมตัวความพร้อมหรือความรับผิดชอบที่มันมากขึ้น ในขณะที่ค่าใช้จ่ายเนี่ย ค่าเทอมเนี่ย ตัวเฉพาะ tuition fee เนี่ย มันถูกลงเยอะเลย แถมมีโอกาสชิง scholarship เพื่อลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปอีกด้วย ผมมองว่าคุ้มมากๆที่เราจะลองพิจารณาดูนะครับ งั้นโดยสรุปของที่คุยกันวันนี้เนี่ย โดยสถานการณ์ของ COVID-19 เนี่ย มันก็ยังน่าเป็นห่วงแล้วก็น่ากังวลแหละ แต่ภาพที่เราชี้เห็นวันนี้ก็คือ แต่โรงเรียนที่นู่นน่ะเขาเตรียมตัวไว้ดีจริงๆนะครับสำหรับทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็ทำเพื่อเด็กจริงๆ ก็อยากจะฝากไว้ให้พิจารณานะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาคุยกับทีมงานของเราได้นะครับ เพื่อที่จะช่วยกันวางแผนว่านับจากจุดนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราควรเตรียมตัวยังไงนะครับ เพื่อที่เราจะไปเข้า Top School ที่นู่นได้ แล้วไปรับ support ไปรับอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นระดับ World Class จริงๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม